กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ น้อยจากเวียงจันทร์นะคะ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะปีนี้ <laughs> ขออนุญาตพูดภาษาไทยนะคะ เพราะว่า ถ้าน้อย พูดลาวหลายท่านอาจจะฟังฟังยากหน่อยเนาะ ขอขอพูดไทยแล้วกันค่ะ ที่จะมาส่งการบ้านค่ะ ก็คือ ก่อนก่อนที่น้อยจะไปเข้าค่ายขอนแก่นเมื่อวันที่สเอ่อยี่สิบผ่านมาเนี่ยค่ะ พอดีพ่อบ้านพ่อบ้าน รู้สึกว่า รถตู้ท่านอ่ะ มันจะมีเสียงแป๊กแป๊ก เสียงแบบนิดเดียวนะ ท่านท่านบอกว่าฟังให้หน่อยช่วยฟังให้หน่อยว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนน้อยก็บอกน้อยไม่รู้ ก็มันมันเสียง นิดเดียวเองแต่แต่คนขับอ่ะท่านจะใส่ใจกับรถท่านมากเนาะก็เลยว่าก็เลยขออนุญาตเมียเอาเอารถรถเข้าไปเช็ค ท่านก็บอกว่า อ่าค่าใช้จ่ายประมาณห้าหกพันคงไม่เกินนั้นน้อยก็บอกรีบรีบไปเลยเพราะว่า อีกสองวันจะได้เดินทางไปขอนแก่นแล้วอ่า ทีนี้พ่อบ้านก็เอาไป วันที่สิบแปดอ่ะซ่อมทั้งวันอ่ะไม่เสร็จ พอสิบเก้าก็คือเอาเอาเอาทิ้งทิ้งรถไว้อู่เลยพ่อบ้าน พอวันที่สิบเก้า บินออกมา จากที่ตั้งงบไว้อ่ะห้าหกพัน หมื่นกว่าบาทห้าหกพันบวกอีกหนึ่งหมื่นบาทค่ะ และทีนี้ อืมพ่อบ้านพ่อบ้านก็ อ่า ปกติพ่อบ้านจะเป็นคนสมถะ อยู่ง่ายกินง่ายไม่ไม่ฟุ่มเฟือยเนาะเป็นเป็นคนออกจะประหยัด แต่พอถ้าถ้าเป็นรถท่านอ่ะท่านจะให้ความใส่ใจมากเลย ท่านก็ แบบ ท่านไม่รู้สึกว่าเสียดายตังค์เลยนะแล้วท่านก็มา มาให้กำลังใจอ่าเมียว่า อ่าไม่ต้องคิดมากนะอ่าเราเราเราไม่ได้ซ่อมทุกวันหรอก <laughs> อ่าอย่างไรเสียอ่าเขาก็ทำเงินให้เรา มามามาหลายแล้วมามากแล้วประมาณนี้ค่ะเออน้อยน้อยก็มาเห็นว่าเอ๊ะ ท่านอ่ะ ท่านไม่ได้เข้าเรียนเหมือนเราเลยแต่แต่รู้สึกว่า ท่าน ท่านมีสิ่งของท่านอ่ะเนาะ กิเลสท่านมันไม่ฟูเหมือนน้อย แต่น้อยอ่ะรู้สึกว่าเราก็ลดกิเลสมามาได้เยอะแล้วนะแต่พอพอจะเจอผัสสะเข้าจริงๆพอมีการสูญเสียเข้าจริงๆเราเราก็มีความคิด มันมันก็ยังมันก็ยังมีปฏิฆะอยู่นิดหน่อย แต่น้อยก็ก็ล้างมันออกน้อยก็น้อยก็ ก็มองมองพ่อบ้านมองพ่อบ้านเป็นต้นแบบ ท่านท่านก็ ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรแล้วท่านก็อยู่แบบสบายเออเราก็ต้องเอาอย่างท่านอย่างเงี้ยน้อยก็เลยมาล้างใจว่าเออก็ก็ก็อย่างที่ท่านพูดแหละว่า มันก็ทำเงินให้เราและอีกอย่างก็ ไม่ได้ซ่อมทุกวันค่ะ เออน้อยก็เลยเออ ก็คิดได้อย่างนั้นก็สบายขึ้นก็ ก็ไม่ไม่กังวลทำใจไร้ทุกข์ทำใจให้ไร้กังวลเนาะเราก็สุขได้แม้ไม่ได้ดังใจมีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตเรามันก็ดีหมดเลยเนาะ ทำให้เรารู้ทำให้เราได้ล้างกิเลสค่ะ แล้ว พอ อืมมาถึงมาถึงเรื่องของน้อยนะพอ พอสิบแปดใช่ไหมอ่าก่อนหน้านั้นน่ะมี อ่ามีพี่น้องชาวลาวอ่ะท่านลงทะเบียนกับน้อยมา ทั้งหมดสิบสองท่าน แต่พอใกล้ๆวันก็ก็มีคนมาถอนตัวมีคนมายกเลิก ไปไปครึ่งนึงเลยอ่ะพอดีตัวเลขเนี่ยที่รถตู้น้อยเหลือหกท่านจากสิบสองเหลือหกน้อยก็บอกพ่อบ้านว่านี่แหละเนาะอ่าอนิจจังอ่ะ ดีที่เราเจริญเรื่องนี้มาเราก็เลยไม่ได้ตกใจเพราะว่าเราเราคุยกันไว้แล้วว่าเนี่ย ถ้าเกิด วันวันจะเดินทางจริงๆมันมันจะเหลือกี่คนเราก็ต้องไปเพราะว่าน้อยน้อยจะไม่ยอมให้เสียศีลน้อยจะไม่ยอมให้เสียสัจจะที่ได้ที่ได้บอกกับพี่แมวไว้แล้วว่าน้อยจะจะพาพี่น้องชาวลาวไป อ่าอย่างต่ำต้อง ต้องสิบคนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอ พอดีน้อยก็เลยประสานแจ้งข่าวไปทางพี่น้องที่ไปวัดนำกันน่ะพอดี พี่น้องก็เลยมีมีพี่น้องอีกอ่า สองสองรถอ่าสองรถสองคันที่ที่ท่านเอารถส่วนตัวไปอีกสองสองคันรถแล้วก็เลยพอดีได้คนทั้งหมดสิบเจ็ดถึงสิบเก้าคนนี่แหละค่ะ น้อยก็เลยชื่นใจพอวันเดินทางจริงๆเพิ่งเพิ่งเพิ่งมารู้ว่าอ๋อมีมีอีกสองคันนะที่จะร่วมเดินทางกับเราน้อยก็รู้สึกชื่นใจอ๋อดีแล้วจะได้มีพี่น้องไปเข้าค่ายเยอะๆจะได้ อบอุ่นใจอ่ะเนาะ ก็เลยเออดีเนี่ยถ้าถ้าเราไม่ซีเรียสถ้าเราปล่อยวางได้ให้ให้มันเป็นไปตามเหตุเนาะทุกอย่างจะเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดแต่ถ้าทุกอย่างมันไม่เกิดก็คือมันเป็นไปตามเหตุอะ น้อยก็เลยไม่ไม่รู้สึกทุกข์ร้อนใจแต่พอวันเดินทางจริงๆอ่ะมันกลับฟูใจแทนว่าเออมีพี่น้องเราเข้าร่วมนะแค่ท่านน่ะแค่ท่านน่ะไม่ไม่ได้ลงชื่อมาบอกเราไว้ว่าท่านจะไปแต่แต่ถึงวันจริงอ่ะท่านไปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนี่แหละเนาะการการที่เราแบบไม่ได้ยึดติดอ่ะการที่เราอ่า สลายกิเลสได้อ่ะมันมันดีอย่างนี้เนาะมันดีจริงๆเลยมันทำให้ใจไร้ทุกข์ อ่าเราจะเราก็เลยแบบ อยู่อยู่กับปัจจุบันไม่ไม่ต้องไปวิตกกังวลเนาะ ก็เลยโชคโชคดีที่น้อยได้มารู้จักหมู่มิตรดีมาได้เจอ สัปบุรุษ น้อยก็เลยอยู่สบายช่วงนี้ก็เลย อ่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยพบกับอ่าเรื่องเดือดร้อนกายใจสบายทุกอย่างไม่ค่อยได้ส่งการบ้านเพราะมันมัน มันสบายทุกอย่าง <laughs> มันไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรค่ะแต่ก็อยากจะมาแบ่งปันให้พี่น้องเราว่าถ้าใคร ถ้าใครทำได้ถึงระดับหนึ่งอ่ะเราจะอยู่แบบสบายเราจะอยู่แบบว่า อยู่กับทุกข์ให้มีสุขได้ค่ะทุกอย่างมันมันอยู่ที่ใจเราถ้าเรามองให้มันเป็นสุขมันก็สุขได้ค่ะ ก็ มาส่งแรงใจให้พี่น้องทุกท่านนะคะ มาทักทายพี่นิดหน่อยด้วยค่ะคิดถึงค่ะพี่นิดหน่อย
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสน้อยจะน้อยจะ
ค่ะ
พาพี่น้องไปร่วมงานที่บ้านลาดเดือนหน้านะคะ ถ้าเหตุปัจจัยมันได้ไปจะ อาจจะได้พบกันค่ะพี่นิดหน่อย สาธุค่ะ
ค่ะค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะ มีที่บ้านลาดนะวันที่สิบสองถึงสิบหกใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดนี้อยู่สวนป่านาบุญหนึ่งมุกดาหารนะคะ ไปได้ทั้งสองที่เลยค่ะมีโอกาสมาเจอกันและลึกถึงอยู่นะคะพอดีเราไม่ได้ไม่ได้รับการบ้านบ่อยก็เลยไม่ได้มีช่องได้เจอกัน
ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวอยู่ว่าพี่น้องทางสปปลาวเนี่ยมาที่ขอนแก่นนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้พื้นที่ที่อยู่ใกล้
ค่ะ ใช่
ก็ก็ยินดีนะคะยินดี ต้อนรับพี่น้องทุกท่านเลยแล้วก็มีโอกาสก็มาเชื่อมกันน้อยก็จะเป็นอีกอ่าท่านหนึ่งที่เป็นสะพาน เชื่อมพี่น้องให้ได้มามาหาหมู่กลุ่มนะคะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะพี่นิดหน่อย
ค่ะ อ่า ต่อไปผ่องเพียรผ่องพุทธ แล้วก็อภัยรอดศีล แล้วก็อ่าคุณนุชเย็นผ่องพุทธนะคะ เราจะอ่ารายการเราจะถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบ กว่านาที ก็ก็แชร์เวลากันได้นะคะ ท่านละห้าหกนาทีได้ค่ะ ค่ะเชิญเพียรผ่องพุทธค่ะ อ่าส่วน เอ่อท่านที่ยกมือสีน้ำตาลเป็นขอ co-host นะคะ ขอ co-host อ่า host ช่วย ช่วยตั้ง co-host ให้น้องๆด้วยนะคะ ค่ะเชิญเชิญอาไหมค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ